1 ใน 12 ชโยติลึง ของพระศิวะ ที่อยู่สูงที่สุด เราก็มายากมากที่สุดค่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็โอ้ยเสียงสั่นเครือด้วยความดีใจ <laughs> เราทำได้เรามาถึงแล้วนะคะ กลาเซียด้านบนมันแตกออกมานะคะทำให้น้ำเนี่ยที่ขังออกมาเป็นร้อยเป็นพันปี มันผลักเอาก้อนหินก้อนนี้นะคะ มาบังวัดเอาไว้นะคะทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหมู่บ้านข้างล่างที่เราเดินผ่านกันมาเนี่ยมีคนเสียชีวิตเป็นแสนคนนะคะ แต่วัดมีร่องรอยเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันตรงทางที่เราจะขึ้น Kedarnath นะคะ ซึ่งรอบนี้นะคะเราจะใช้การเดินนะคะ เพื่อความชัวร์ว่าเราจะถึงวัดพ่อแน่นอน เดี๋ยวคอยตามกันนะคะ ว่าเราจะไปไหนบ้าง ตอนนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วทุกคนก็ ใช้การเดินเหมือนกัน <laughs> ตอนนี้เราได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเป็นระยะนะคะ แต่ ตอนนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีนะคะ เนื่องจากว่า บนท้องฟ้าเนี่ย เมฆค่อนข้างเยอะนะคะ เราจะได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ตรวจการเนี่ย ขึ้นบ่อยมากนะคะ แต่ยังไม่อนุญาตให้ เฮลิคอปเตอร์พาณิชย์ขึ้นนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยพี่เก๋ก็เลยตัดสินใจที่จะ พาลูกทัวร์นะคะ เดินขึ้นนะ ใครขึ้นไม่ไหวนะคะ ก็จะส่งขึ้น บาสเกตนะคะ หรือว่า dolly แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะคะ แต่ถ้าให้พี่เก๋แนะนำเนี่ย การขึ้น บาสเกตเนี่ยน่าจะเป็น วิธีที่ ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ ง่ายกับการเดินทางเนื่องจากว่า dolly เนี่ยบางทีเขาก็ไปทิ้งเราอยู่กลางทางเช่นเดียวกัน ตอนนี้นะคะ เราเริ่มกันที่ 23 กิโลนะคะ เมื่อปี 2013 นะคะ เคยเกิดสึนามิหิมาลัยนะคะทำให้ เส้นทางเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กระแสน้ำก็เปลี่ยนทิศทาง ก้อนหินขนาดใหญ่นะคะ ถูกพัดลงมานะ ทำให้ ภูมิประเทศทางด้านนี้เปลี่ยนไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย2 ปี 2013 เนี่ย Kedarnath นะคะ ก็ ได้รับความนิยมนะคะจากผู้แสวงบุญชาวอินเดียเป็นอย่างมากเนื่องจากว่า มวลน้ำขนาดใหญ่นะคะ ได้ผลักเอาก้อนหินขนาดใหญ่ เช่นเดียวกันนะคะมาบังไว้ที่หลังวัด ทำให้น้ำเปลี่ยนกระแสทิศทางนะคะ ไม่ได้ทำลายตัววัด แต่ว่า ก็สร้างความเสียหายไม่น้อยนะคะแต่วัดเนี่ยก็เป็นรอยเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ
เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปด้านบนนี้นะคะตอนนี้ไปประมาณอีก4 กิโลเมตรใช้รถขึ้นไปแล้วหลังจากนั้นเราจะเดินไป
ถามว่าระยะทางเดินได้ไหม save แรงเก็บไว้เดินดีกว่าค่ะเพราะว่าเราจะต้องเดินอย่างน้อยอีก15 กิโลนะคะเพื่อที่จะขึ้นไปถึงวัด Kedarnath ตอนนี้นะคะ เดินไม่ได้คนเยอะมากนะคะแล้วก็ติดอยู่ตรงนี้เป็นเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะคือไม่สามารถเดินได้ปีนี้เป็นปีที่คนเยอะมากจริงๆ เมื่อตอนปี 2013 นะคะได้เกิดสึนามิหิมาลัยนะทำให้ มวลน้ำขนาดใหญ่นะคะ ไหลออกมานะคะทำให้ทำลายหมู่บ้านตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูต้นกำเนิดของสึนามิหิมาลัยกันว่าเป็นยังไงนะคะน่ากลัวมากแค่ไหนไปกันค่ะ แม้เหตุการณ์จะผ่านไปนานแล้วนะคะตั้งแต่ 2013 จนถึง 2024 มันก็ผ่านไป ก็นานมากนะคะแต่ว่า ร่องรอยของ ความเสียหายนะคะก็ยังคงมีให้เห็นนะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยนะคะไปกันต่อค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินไป ยัง วิหาร Kedarnath นะคะ ซึ่ง โด่งดัง นะคะ จากการ ถูกกระแส น้ำทำลายในช่วงปี 2013 นะคะทำให้วิหาร Kedarnath เนี่ย จากแต่เดิมเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ 100% อยู่แล้วนะคะ ก็ ศักดิ์สิทธิ์มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะ ซึ่งที่พักของเรานะคะก็ อยู่ไม่ไกล จากวัดเท่าไหร่นะคะ ก็เดินมาเพียงแค่นิดเดียว ตอนนี้เราก็อยู่บนความสูงประมาณ 3,500 เมตรนะคะ จากระดับน้ำทะเล มันก็เลยมีอาการวิงเวียนศีรษะบ้างนะคะ ก็เป็นปกติ แล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพี่เก๋พาเข้าไปชมวิหาร Kedarnath นะคะ สถานที่สำคัญ 1 ใน 12 ชโยติลึงของพระศิวะที่อยู่สูงที่สุด แล้วก็มายากมากที่สุดค่ะ ตอนนี้ก็ยังคงมืดอยู่นะคะ ประมาณ 5:30 เราจะเข้าไปในวัดได้ประมาณ 6 โมงนะคะ เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงของการทำอภิเชกัมนะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยจะไม่ได้เป็นศิวลึงนะ แต่ด้านในเนี่ยจุดที่สำคัญนะคะ มีลักษณะคล้ายเหมือนโหนกวัวนะคะ วัวตัวผู้หรือความเชื่อก็คือวัวพระโคนนทินะคะ ที่เป็นสัตว์พาหนะนะคะ แล้วก็เป็นสาวกรับใช้ของพระศิวะอย่างใกล้ชิด ทำให้คนฮินดูนะคะ ไม่รับประทานเนื้อวัว เพราะถือว่าวัวเป็นสัตว์พาหนะของพระเป็นเจ้า วัวในประเทศอินเดียนะคะ ก็ยังมีด้วยกัน 3 ชนิดนะคะ ชนิดแรกก็คือวัวจรนะคะ วัวที่เดินไปเดินมาตามท้องถนนที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะ ไม่มีเจ้าของนะ ก็จะมีคนทำบุญเอามาปล่อย ในช่วงของวันเกิดตัวเอง วัวที่2ก็คือวัวชนชั้นแรงงาน พวกนี้จะทำงานอย่างเดียวค่ะ ทำไร่ไถนานะคะ แล้วก็ตกตอนเย็นมาก็อาบน้ำทำความสะอาดค่ะ มีที่หลับที่นอนมีมุ้งกางให้อย่างดี เพราะถือว่าเขาได้ทำงานแล้วฮะ รับใช้แล้วก็ดูแลอย่างดีนะคะ วัวที่ลำดับสูงสุดในประเทศอินเดียนะก็จะเป็นวัวเทพเจ้านะคะ ที่ใช้สำหรับการบูชานะคะสำหรับวัวที่ใช้ในการบูชาเนี่ยสำหรับประเทศไทยเราก็สืบเชื้อสายมาจากพราหมณ์ฮินดูเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเราจะบูชาแค่เฉพาะวัวตัวผู้เนาะที่ใช้ในพระราชพิธีต่างๆนะคะ แต่ถ้าเป็นประเทศอินเดีย เราจะใช้วัวตัวเมียในการบูชาด้วย เพราะเชื่อว่า เป็นที่สถิตของพระแม่ลักษมี ใครมาประเทศอินเดียนะคะ เราเคยเห็น คนอินเดีย เอามือสัมผัส บั้นท้ายของวัวนะคะ ก็ นั่นหมายความว่ากำลัง ทำความเคารพพระแม่ลักษมีอยู่ เบื้องหน้าของเรานะคะ คือวิหาร Kedarnath พอมาถึงตรงนี้แล้วก็ เสียงสั่นเครือด้วยความดีใจ <laughs> เราทำได้เรามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะพี่เก๋ก็ยืนอยู่ที่ ก้อนหินขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งแต่ก่อนนะคะที่เกิดสึนามิหิมาลัยนะคะ ทางด้านนู้นนะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นทางน้ำนะคะ แล้วก็ น้ำตรงนี้เป็นมวลน้ำขนาดใหญ่นะคะ เพราะว่า เขาเรียกว่ากลาเซียด้านบนมันแตกออกมานะคะทำให้น้ำเนี่ยที่ขังออกมาเป็นร้อยเป็นพันปีนะคะ อันนี้ต้องไปหาดูในสารคดีนะ มันผลักเอาก้อนหินก้อนนี้นะคะ มาบังวัดเอาไว้นะคะทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหมู่บ้านข้างล่างที่เราเดินผ่านกันมาเนี่ยมีคนเสียชีวิตเป็นแสนคนนะคะ แต่วัดมีร่องรอยเพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้นค่ะ นี่นะคะพี่เก๋ก็กำลังจะเริ่มลงเดินจาก Kedarnath นะคะ เพื่อไปยัง กุบกาสีนะคะ ก็ต้องขอบคุณที่ทุกท่านคอยติดตามนะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับการเดินทางในครั้งนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก็ต้องขอบคุณนะคะทรังไทยแลนด์แล้วก็สิตาเดวานะคะ ที่ มอบเสื้อนะคะ แล้วก็ยาดมหอมๆหอมๆนะคะ นี่ ยาดมสมุนไพรนะคะสิตาเดวานะก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็หวังว่าอย่างยิ่งว่าในคลิปถัดไปนะคะพี่เก๋จะเดินทางไปที่ไหน ก็ต้องฝากทุกท่านคอยติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ